พิธีทอดผ้าป่ากองทุนพัฒนาเด็กชนบทในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ประจำปี 2567 ณ วัดศรีโคมคำ พระอารามหลวง จังหวัดพะเยา กระทรวงมหาดไทยได้จัดตั้งกองทุนพัฒนาเด็กชนบทในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ทั้งในส่วนกลางและส่วนภูมิภาค โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นกองทุนในการให้ความช่วยเหลือและสนับสนุนการพัฒนาเด็กก่อนวัยเรียนอายุตั้งแต่แรกเกิดถึง 6 ปีที่ครอบครัวยากจนและด้อยโอกาสให้ได้รับการพัฒนาทั้งด้านร่างกายและจิตใจเพื่อเติบโตเป็นกำลังของชาติ จังหวัดพะเยาจัดพิธีทอดผ้าป่ากองทุนพัฒนาเด็กชนบทในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ประจำปี 2567 ในวันที่ 5 เมษายน 2567 ณ วัดศรีโคมคำ พระอารามหลวง จังหวัดพะเยา โดยมีนายบำรุง สังข์ขาว รองผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาเป็นประธานในพิธี นายธวัช สายสม พัฒนาการจังหวัดพะเยากล่าวรายงานวัตถุประสงค์ในการจัดกิจกรรม ในการนี้ได้รับเกียรติจากหัวหน้าส่วนราชการระดับจังหวัดอำเภอ พร้อมด้วยผู้อำนวยการกลุ่มงานพัฒนาการอำเภอ เจ้าหน้าที่ภาคีเครือข่าย และประชาชนเข้าร่วมพิธี